ทีนี้เป็นกรณีในส่วนของภาพสีนะครับพอดีภาพนี้เนี่ยมี contrast น้อยนะครับ เราก็ต้องจากการเพิ่ม contrast ให้เขานะครับในการ เราจะเพิ่ม contrast โดยการกด Effect นะครับ แล้วก็ Adjust นะครับ แล้วก็กด Brightness and Contrast แล้วแล้วเราเพิ่มตัว contrast นี้ให้ประมาณครับ แปดสิบเอ็ด มากๆหน่อยนะครับ จากนั้นกด Preview ดู เราก็จะได้เห็นเราจะเห็นว่ามีส่วนของรายละเอียดของหน้าเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็กดโอเค จากนั้นเราก็มา ปรับ เอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะครับ คือส่วนใบหน้านะครับ ซึ่งมีตัว contrast สูงขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ จะเปลี่ยนเป็นภาพนะครับ ให้เขา กลายเป็นภาพ กด bitmap นะครับ จากนั้นเราเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นโหมดเป็น black and white หนึ่งบิตนะครับ จากนั้นเปลี่ยนนี้เป็น lineart แล้วเรามาดูในส่วนของหน้านะครับ เรามาดูในส่วนของหน้านี่เรารู้ว่ามันมีการ ปรับนี่เราต้องดูให้รายละเอียดเขา อย่าให้ดูไม่สวยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราปรับเยอะเนี่ย มันจะมีริ้วรอยของหน้า ซึ่งเด็กนี่ควรจะมี ใบหน้าที่ สดใสหน่อยนะครับ ก็คืออย่าให้มีรายละเอียดของ เส้น นะครับ เส้นคิ้ว เส้น เส้นร่องแก้มที่ใหญ่เกินไปครับ พอเราดูโดยรวมแล้วเราก็กดโอเค จากนั้นเราก็ทำการ trace นะครับ Trace แบบ lineart นะครับ การ trace นี้เราก็จะมีส่วนของรายละเอียด อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างเช่นส่วนตาหายไปเราจะเพิ่ม detail เพิ่มขึ้นนะ เพื่อให้ได้รายละเอียดของตาเข้ามา จากนั้นกด smooth เพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับ ปรับแต่งดูให้สวยงามมันจะเป็นเส้น ที่ใช้ ตัด นะครับ จากนั้นเรากดโอเค ทีนี้เราก็มากด ungroup ออกนะครับ จากนั้นเรามาดูในส่วนของรายละเอียดที่ ฟันกับตัวนี้ ถ้าเราจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าเรามองดูว่า ฟันที่ไม่ควรจะไว้แล้วก็เอาออกนะครับ แล้วเราก็จะได้รูปที่ สามารถนำไปตัดสติกเกอร์ได้ แต่เราก็ต้องมีการ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ทำเป็น bitmap lineart นะครับ แบบ มี detail มากกับ detail น้อย แล้วเราก็ trace นะครับ trace เป็น bitmap จาก bitmap เป็น เวกเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ เราดูว่าส่วนถ้ามีร่องแก้มกับจมูกเข้าไปนี่อาจจะทำให้มัน ดูไม่สวยแล้วก็ ตัดออกนะครับ ลองลองทำไปเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตดูว่าใช้ได้ไหมแล้วในส่วนของ รายละเอียดของเส้นผม trace ไม่ติดนะครับ เราก็ ใช้วิธีวาดขึ้นมาเป็นเส้นนะครับ จากนั้นก็เอาเอาเส้นเนี่ยมาเวท รวมกับตัวหน้านะครับ เพื่อเชื่อมรวมกันนะครับเส้นก็จะได้ตัดไป จากเราจะเห็นว่าตัวเส้นโค้งหน้านี้มันจะไม่มีนะครับเพราะว่าการ trace นี่ ตัว contrast ของใบหน้ามันหายไปนะครับเราก็จะมา ใช้ตัวรูปภาพนะครับ แล้วเราก็มาแต่งของรายละเอียดนะครับคือรายละเอียดนี้ถ้าเราแต่งแล้วเราลองไปประกอบดูนะครับถ้ามัน ทำให้ดูไม่สวยเราก็จะไม่เอานะครับ เราก็วาดที่เส้นโค้งหน้าขึ้นมานะครับจากนั้นก็เอาไปแปะ เอาเส้นโค้งหน้าไปแปะที่ตรงนี้ ถ้าเราทำเต็มคิ้วเต็มมีเส้นร่องแก้มแล้วดูว่า ทำให้ดูไม่สวยแล้วก็ใช้ตัดออกนะครับ ตัดตัดตัวคิ้วออกตัดตัวร่องแก้มออกนะครับแล้วก็จะได้เป็นเส้นนี้ พร้อมกับตัวเส้นที่เราวาดขึ้นมาเป็นโครงหน้านะครับ เป็นโครงหน้าซึ่งเป็นเส้นเส้นตัวนี้ แต่เราเป็นเส้นเดี่ยวเราก็มาทำการ กับตัว นี้นะครับที่ผมเป็นวาด คือเราวาดเส้นตัวที่หายไปขึ้นมาเพื่อให้ภาพดูสมบูรณ์ จากนั้นเราก็มา แตะไว้แตะตัวเส้นไว้แล้วก็มา convert outline to object นะครับเพื่อให้เขา สามารถเป็นเส้นที่ใช้ตัดกับเครื่องตัดสติกเกอร์ได้นะครับ นะครับเราก็จะได้โครงหน้าที่ ดู สวยงามอันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับการที่เราจะปรับแต่งตัวโครงเส้น ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็คือดูจาก ภาพจริงเป็นหลักแล้วเราก็ทำส่วน เสริมเพิ่มเพิ่มเข้าไปถ้ารู้สึกว่ามันไม่สวยเราก็นำออกนะครับ เราก็จะได้จากตัว แม่แบบ ที่เป็นภาพสี แล้วก็มาเป็นลายเส้นที่ใช้ตัดสติกเกอร์ ลองทำกันดูครับอันนี้ก็ใช้ เวลานิดหนึ่งปรับแต่งในจุดของตัวที่เป็นหยักนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเป็นหยัก เราก็ มีการปรับแต่งอันนี้เป็นเชื่อมเชื่อมแล้วเราต้องเชื่อมตัวเส้นหน้ากับ ตัวเพื่อให้เป็นชิ้นเดียวกันก่อน นะครับเราจะมีลายเส้นที่เชื่อมได้กัน แล้วเราก็มาตัด เพิ่มจุดตรงนี้เพื่อไม่ให้โครงเส้นเสียนะครับ แล้วก็ปรับ ตัวเส้นตรงนี้ก็อาจจะปรับเป็นเส้นโค้งนะครับ คือการแต่งนี่เราค่อยๆแต่งไปเราก็จะเก็บรายละเอียดไปเพิ่มขึ้นนะครับ ลองทำกันดูครับ